ขานี่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วก็หน้าอกกว้างขาตรง สะโพกนี่ถือว่าโดดเด่นนะครับเป็นควายที่สวยตัวหนึ่ง ก็ ส่วนที่ กรรมการดู พยายามที่จะหาข้อติก็ไปเจอนิดนึงในเรื่องของการที่ ไขมันในส่วนของหน้าอกเนี่ยเขาพยายามรีดจนหย่อนยาน รีดได้ดีมากเพราะว่าควายตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเคยเห็นว่าหน้าอกเคยยาว แต่ตอนนี้รีดไขมันจนออกหมดน่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับส่วนอื่นก็ถือว่า ครบอยู่ในส่วนของร่างกายนะครับเป็นควายที่มีความยาวแล้วก็ หลังค่อนข้างจะกว้าง หมายเลขหนึ่งครับ ถ้ามองด้านนี้กับหมายเลขสองส่วนท้ายนะครับ ผู้ที่อยู่ด้านหลังดูเลยนะครับ ในส่วนของสะโพกหมายเลขหนึ่งเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของความยาวสะโพก จาก ก้นนะครับจนไปถึงสะโพกหลังเนี่ยเขาจะมีความยาว นะครับแต่หมายเลขสอง หมายเลขสองก็มีความกว้างครับ มันจะได้คนละอย่าง คนละส่วนนะครับในส่วนของ ขาถือว่าหมายเลขสองเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณขาเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่ ส่วนของหน้าอกขาหน้าก็มีความแตกต่างกันมากแต่ส่วนหนึ่งทั้งสองตัวเนี่ย สิ่งที่เราอยากเห็นคือการพัฒนาของกล้ามเนื้อบริเวณสันหลัง อยากให้มันแข็งแรงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับวันนี้คณะกรรมการให้หมายเลข เลขสองครับได้ที่สามครับ กับคู่นี้ เป็นควายที่ใกล้เคียงกันมากนะครับระหว่างหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหก เออ เป็นควายที่สวยงามทั้งคู่นะครับแต่ก็มีคะแนนที่แตกต่างกันพอสมควร คณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ ให้รางวัลที่หนึ่งแก่หมายเลข หมายเลขหมายเลขหกครับหมายเลขหก
นี่คือนะครับก็วังเจริญนะครับ
น้าไหมน้าไหมนะครับน้าไหม ทีมงานเพชรทองคำนะครับทีมงานน้าไหม
ขอบคุณครับ เรียนเชิญท่านรับ
ดีใจครับน้าไหมครับ
รางวัลนะครับเรียนเชิญท่านรับรางวัลอ่าขอตบมือให้หน่อยครับ
น้าไหมนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ เชิญออกด้านนี้นะครับเชิญออกด้านซ้ายมือของพิธีกรนะครับแล้วก็รับรางวัลนะครับ